มีคนบอกว่าฉันน่าโชคดีจังเลย ฉันไม่โดน deport แน่นอน เพราะว่าฉันเป็นอเมริกัน ฉันได้พาสปอร์ตอเมริกันมาแล้วนะคะ เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะ ชาวอเมริกันที่เป็นทนาย โดน deportation เป็นทนายที่ดูแลในเรื่องของ deportation นะคะ ก็ช่วยคนมาเยอะแยะเลย แล้วก็วันดีคืนดีก็ได้อีเมลส่งมาบอกให้ออกจากประเทศสหรัฐอเมริกาภายใน 7 วัน ระยะเวลา 7 วัน ขาย property ยังไม่ได้เลยนะคะ สั้นมากๆ แล้วถ้าเกิดพ่อแม่เป็นอเมริกันเกิดที่อเมริกาล่ะ จะไปอยู่ที่ไหน มันก็แปลกๆอยู่นะ ก็เกิดที่เนี่ยก็เป็นคนของที่เนี่ยเป็นพลเมืองของนี่จะดีจะเลวก็คือคนของที่นี่ใช่ไหม เรื่องที่มีปัญหาในเรื่องของ politics ในเรื่องของการเมือง มันก็ไม่น่าจะขับไล่กันได้ ใช่ป่ะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าสัญชาติเดิมเขามาจากที่ไหน แต่ว่าเขาโดน deport แล้ว ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ หรือว่าจะไปฟ้องต่อสู้ได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่านี่ก็เป็นกรณีศึกษาที่ให้ดูว่า US citizen ก็ไม่รอดจ้ะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ก็คือการให้ US citizen ออกจากสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะคะ เขาเป็นถึงทนายเขาน่าจะช่วยตัวเองได้ เพราะว่าเขาช่วยคนอื่นเขาก็ช่วยมาได้ตั้งเยอะ